มีประเด็นเมื่อสักครู่ค้างเอาไว้อะน้องไบร์ท
ค่ะ
เรื่องสลิปอะควรจะเห็นใจไหม
อ๋อ
คือโรงเรียนเอกชนดังแห่งหนึ่งในปราจีนบุรี
คือ ค่ะ
ไปแจ้งว่ามีผู้ปกครองจ่ายค่าเทอมโดยใช้สลิปปลอม
ซึ่งโรงเรียน
สลิปปลอมปกติเราไปเจออะไร
เวลาไปซื้อของ
แล้วถึงเวลาดูเถอะแต่เราไม่ดูรายละเอียด
ใช่ ไม่ได้ดูว่ามันต้องขึ้นว่าสำเร็จแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วนี่มันยังไง
คือโรงเรียนเนี่ยคาดว่าน่าจะตั้งใจไหม เพราะเหมือนกับมีการลองโอนครั้งละ 1 บาทมาทั้งหมด 5 ครั้งก่อนที่จะมีการจ่ายค่าเทอมกันจริงๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ คือวงจรปิดเนี่ยจับภาพเหตุการณ์ 18 ธันวา มีผู้ปกครองท่านหนึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะ กำลังจะกดโอนเงินจ่ายค่าเทอม ก็ถือโทรศัพท์ตลอด
แล้ว
แล้วก็เหมือนกับใช้เวลาในการโอน แล้วสุดท้ายส่งสลิปให้ครูธุรการดู ครูธุรการก็ถ่ายรูปออกจากสลิปในมือถืออันนั้นอีกทีนึงอะค่ะ ใช้เวลาประมาณ 2 นาที ทีนี้คุณครูธุรการก็เล่าบอกวันนั้นผู้ปกครองคนนี้มาชำระค่าเทอม ครูก็เขียนบิล เขียนเลขที่บัญชีให้ผู้ปกครองโอนเงิน ผู้ปกครองใช้เวลาโอนอยู่ประมาณ 2 นาที แล้วก็มายื่นสลิปให้คุณครูดู คุณครูก็เช็คเวลา แล้วก็เช็คยอดเงิน แล้วก็ถ่ายสลิปเอาไว้
แล้ว
ปรากฏพอช่วงเย็นก็ต้องเคลียร์บิลใช่ไหมคะ วันนี้มีใครจ่ายบ้างยอดเท่าไหร่
ปรากฏยอดเงินของผู้ปกครองคนนี้เนี่ยบาทเดียว
ก็โทรไปถาม ปรากฏได้คำตอบกลับมาว่า อ๋อ น่าจะเกิดความผิดพลาดจากธนาคาร เดี๋ยวผู้ปกครองเช็คให้นะ
แล้วหายไป1 ชั่วโมงติดต่อกลับมาว่าบัญชีโดนอายัด
ตรวจสอบไม่ได้ค่ะ
แล้วนัด
เดี๋ยวจะเอาเงินสดมาให้แต่
แต่ยังไม่ยอมรับว่าปลอมสลิป
ใช่ ไม่ยอมรับว่าปลอมสลิป
แต่จากการตรวจสอบของโรงเรียนกับครูพบว่า
มีการโอนเงินเข้าบัญชีในลักษณะ 0.01 บาท ก็คือ 1 สตางค์
และ
แล้วก็มีครั้งละบาทอยู่อีกประมาณ 5 ครั้ง แล้วบัญชีต้นทางพอย้อนกลับไปมันก็คือบัญชีของผู้ปกครองคนนี้นี่แหละค่ะ
และ
จนกระทั่งวันที่ 18 ก็คือวันที่จะจ่ายค่าเทอมตอนประมาณ 7:56 น.มันมียอดโอนเข้ามา 1 บาท โรงเรียนก็เลยคิดว่าผู้ปกครองน่าจะมีการเตรียมโอนและทำสลิปปลอมเอาไว้ล่วงหน้า ก็ให้โอกาสผู้ปกครองคนนี้ 10 วัน
นั่นเหมือนกับมีการซ้อมเอาไว้ก่อนแล้ว หรือไม่
ค่ะ
หลักฐานที่ครูคุยกับคุณแม่ท่านนี้ระบุว่ายังไง
แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ตอนนี้ถ้าแม่หาใหม่ๆเนี่ยลำบากก็ลำบากหางานใหม่อะค่ะ ก็ต้องรอเงินวันที่ 29 เดี๋ยวเงินเดือนออก เพราะว่ามันจะเป็นวันหยุดยาวปีใหม่แล้ว แล้ววันนี้แม่ก็ไม่สบายอีก ขอความกรุณาโรงเรียนได้ไหม นี่แชทเนี่ยค่ะ
เออแล้วยังไง
ว่าอย่าดำเนินคดีแม่เลย เดี๋ยวแม่จะเร่งทำเรื่องลางานให้ แม่ไม่แน่ใจวันศุกร์จะลาทันไหม ถ้าไม่ทันวันจันทร์แม่จะหยุดให้ค่ะ เนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้นำเสนอไปก็สงสารเด็กนะน้องไบรท์
อืมใช่ใช่ค่ะ
เพราะดูก็โรงเรียนจะเอาเรื่องจริงจังแล้วเนี่ย
คือมีบันทึกเสียงที่โรงเรียนคุยกับผู้ปกครองท่านนี้ด้วยนะคะหลังจากที่โรงเรียนไปแจ้งความแล้วผู้ปกครองท่านนี้ก็พยายามขอร้องไม่ให้โรงเรียนดำเนินคดีอะค่ะ โรงเรียนก็บอกว่าก็ให้โอกาสแล้วให้คุณครูให้ผู้ปกครองติดต่อมาคุยมาเจรจากันแต่ผู้ปกครองไม่มาค่ะแล้วก็เห็นว่ายังมาส่งลูกเรียนตามปกติมาส่งด้วยตัวเองทุกวันแต่ก็ยังไม่ได้มีทีท่าว่าจะมาคุยหรือมาไกล่เกลี่ยโรงเรียนก็เลยยืนยันว่าต้องแจ้งความ
แต่ก็ไม่ควรทำนะ แต่มุมหนึ่งก็ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง
ค่ะ